เป็นโลไปแล้วครับนี่ลูกหนึ่งครับนี่ โลสองโลไปแล้วครับนี่ ตัดเลยครับ บ่าวสุริยนต์อีสานบ้านดอนสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวสุริยนต์ก็สิมาบอกวิธีเฮ็ดจังใด ให้บักฮุงออกลูกดกนะครับพี่น้องเด้อ ครับบักฮุงอยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับเฮ็ดจังใดครับให้มันออกลูกดกๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ ต้นบักฮุงครับ นี่ครับสองต้นครับ บ่เป็นหมากเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เดี๋ยวเสียดให้มันออกลูกดกๆเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เสียดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะมีวิธีอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่ยากครับ นี่วิธีเฮา ตัดเลยพี่น้องนี่ นี่ ตัดเลยครับ ตัดให้ขาดเลยครับนี่ นี่ครับ ตัดออกเลยครับ นี่มันก็จะเกิดใหม่แล้วครับเนาะนี่เนาะ เกิดเป็นตาเป็นตากันเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ตัดแล้วเท่ากับบำรุงแล้วพี่น้องเด้อ รดน้ำ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วพี่น้องเด้อนี่ครับ อันนี้ก็ฮะ ถุงยางคุ้มไปจักหน่อยครับ นี่ต้นนี้ไม่ได้ตัดครับ ต้นนี้ไม่ได้ตัด ถ้าเบิ่งกันครับ ต้นใดสิดกกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่ต้องใส่เวลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเดี๋ยวผมจะหาถุงยางมาคุ้มกันนะพี่น้องเนาะ หาถุงยางมาคุ้มนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาไปหาถุงยางมาคุ้มไปจังซี่แหละครับนี่ครับ เดี๋ยวมันยุบมันแห้งค่อยเอาออกนะครับแล้วพี่น้องเด้อ นี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อต้องรดน้ำเป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อ เช้าแลงครับ รดได้เช้าแลงแห่งดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันชุ่มฉ่ำครับ ต้นบักฮุ่งนี่ มันย่านตายเนาะครับเนาะ มันก็สิพยายามออกลูกขึ้นมาใหม่ครับออกแตกง่าออกมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตามธรรมชาติของมันครับ นี่ครับ แม่นเบิดเด้อครับนี่ แล้วมันจะแตกของมันเองครับ นี่ครับ บ่ยากเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวอย่างครับนี่ครับ นี่เบิ่งต้นตัวอย่างครับ นี่ครับพี่น้องต้นตัวอย่าง ที่ผมเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ว่าท่านได้ตัดเด้อพี่น้องเด้อมันยังดกอยู่ ซุ่มนี่ก็ เป็นโลไปแล้วครับนี่ลูกหนึ่งครับนี่ โลสองโลไปแล้วครับนี่ครับต้นตัวอย่างครับ นี่ ดกบ่ครับ มันแตกออกมาจริงๆพี่น้องเด้อนี่ สามงาสี่งาครับ เป็นหมากเบิดเด้อพี่น้องเด้อ กินต้นนี้แหละครับประจำครับกินทุกมื้อครับนี่ ตำกินแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ดกบ่ครับพี่น้อง นี่ง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆครับ ครับ ข้างล่างเขาก็ปลูก ต้นแค่ต้นกะเพรา เขือเทศเด้อพี่น้องเด้อ ข่าตะไคร้เขาก็มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ บักฮุงซุปเขามาปลูกเนี่ยก็ใส่บักฮุงสุกที่เขาซื้อมากินเด้อพี่น้องเด้อเอาในมันมาหว่านเลยครับหว่านไว้เดี๋ยวมันก็เกิดเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหม่องผมหว่านไว้ครับเป็นเบี้ยครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ ในบักฮุงที่เขาได้มาครับนี่เขาก็มาหว่านเด้อพี่น้องเด้อ หว่านไปเลยครับให้มันเกิดเองธรรมชาติของมันครับ ต้องพิถีพิถันอย่างไรครับพี่น้องครับ นี่ครับพอมันเกิดแล้วเบี้ยมันแก่แล้ว เราค่อยเอาไปปลูกแล้วพี่น้องเนาะนี่ครับอันนี้มันยังไม่ได้แก่ครับนี่ครับ รออีกจัก สัปดาห์หนึ่งครับอาทิตย์หนึ่งครับ นี่ครับ ยังไงครับพี่น้องครับ ปลูกแบบธรรมชาติครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับความรู้แน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ก่อนที่ลากับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ สะระแหน่ครับกำลังงามครับ ผักคุณตูครับ เบี้ยบักพริกครับพี่น้อง ผักหอมเปรย์ครับพี่น้องครับ ผักแป้นครับพี่น้อง